ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวกัญญาณัฐยอดทองนะคะ ชื่อเล่นชื่อใบเฟิร์นค่ะ มาจากโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ จบมาจากสายการเรียนคณิตอังกฤษค่ะ I think this university is good for my work and good for my subject.
รูปข้างหลังหนูว่าอันนั้นหนูใช่ไหม
ใช่ค่ะ คือตอนนั้นก่อนอื่นเลยอะค่ะ หนูได้รับรางวัลของจังหวัดเป็นเด็กและเยาวชนดีเด่นแห่งชาติค่ะ ยื่นส่งไปอีกทีนึงก็ได้รับรางวัลนักเรียนพระราชทานมาค่ะ หลังจากนั้นค่ะก็ไปยื่นเป็นทุนแลกเปลี่ยนไปญี่ปุ่นค่ะคือในส่วนตัวหนูตอนนี้ค่ะ ที่บ้านมีผลไม้มีอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ หนูก็เลยรู้สึกว่าถ้าหนูได้มีโอกาสตรงนี้หนูอยากจะทำการค้าเหมือนส่งออกผลไม้ค่ะ หรือว่าเป็นพวกผลไม้แปรรูปอะค่ะ ไปที่ประเทศจีนค่ะ
ตลาดผลไม้เนี่ยมันจะเติบโตกับจีนไหมเพราะว่าลาวก็พยายามจะเป็นคู่แข่งเราเวียดนามก็พยายามปลูกหนูจะไปสู้กับประเทศพวกนั้นได้ยังไงลูก
ประเทศเราอะค่ะ หรือว่าบ้านเราเองมีของดีอยู่แล้วอะค่ะ ที่หนูเห็นแบบราคามันถูกลงอะไรเงี้ยเป็นเพราะว่าบางทีเราอาจจะเอาสิ่งเนี้ยค่ะ ไปทำอย่างอื่นได้อีก เอาไปแปรรูปคือที่ไม่ใช่เป็นการส่งผลไม้สดไปอย่างเดียวอะค่ะ ซึ่งหนูคิดว่าในส่วนนี้ประเทศไทยยังมีน้อยที่จะเอาออกส่งไปจีนนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมีในประเทศเองบ้าง หรือเป็นของ OTOP ในแต่ละจังหวัดอะค่ะ คือหนูอะตั้งใจมากๆที่จะมาเรียนที่จะมาศึกษาต่อที่นี่ เพราะว่าหนูอยากได้ความรู้ในส่วนนี้ แล้วก็อยากจะสานต่อธุรกิจของครอบครัวที่มีอยู่ แต่หนูรู้สึกว่ามันยังไปได้อีก แต่มันยังไปไม่ถึงในจุดนั้นนะคะ